กลับเข้าสู่อโลคาปาร์ตี้ครับวันนี้แหมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับต้องประสบปัญหากับความเครียดแน่ๆนะครับหลายท่านอาจจะเป็นไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะโดยปกติแล้วนะคะ
นะครับ
จิตแพทย์เนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะไปพบเท่าไหร่เพราะเขากลัวจะหาว่าเป็นบ้าหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้รายการเราพิเศษเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอจิตแพทย์เนี่ยจะมาให้เราถามข้อสงสัยกันถึงนี่เลย
ครับ ครับ นั่นนี่ฮะ ครับ นะครับผม
อืม
วันนี้นะครับจิตแพทย์เป็นหัวหน้าหน่วยจิตเวชจากโรงพยาบาลพญาไทสองนะครับ
ค่ะ
นายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ สวัสดีครับ
รับ ครับ
สวัสดีทุกคนครับครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คำถามเลยคำถามแรกครับคุณหมอครับ
ครับ
ค่ะความเครียดนี่ถือว่าเป็นโรคหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับ เอ่อมีทั้งที่เป็นโรคและไม่เป็นโรคเพราะ
อืม
นะครับ
ปกติแล้วเนี่ยอาการเครียดเราจะเกิดขึ้นเป็นประจำบางสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยเวลาที่ผมต้องนั่งรถแท็กซี่ไปขึ้นเครื่องบินแล้วถ้ารถติดบนทางด่วนนี่ผม
ครับ
ค่ะ
เครียดแล้ว
ครับ
อืม
อันนี้คือภาวะเครียดตามปกติ
ไม่ไม่ได้เป็นโรค
ไม่ได้เป็นโรค
ยังเป็นภาวะแล้วภาวะเครียดธรรมดากับเครียดจนเป็นโรคเครียดเนี่ย
ครับ
ครับ
แค่ไหนถึงเรียกว่าโรคเครียดคะคุณหมอ
ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเครียดนั้นทำให้เรามีอาการทางกายเจ็บป่วยจนกระทั่งเราทำงานไม่ได้ต้อง
ครับ
อืม
โทรศัพท์ไปลางานบอกนี้ไม่ไหวแล้วไปทำงานไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกินปวดนู่นปวดนี่อะไรต่างๆ
อืม
ครับ
หรือว่าความเครียดนั้นมีผลทำให้เราเสียความสัมพันธ์คือเครียดมากจนเรามีน้ำเสียงหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานกับ
อืม
อืม
สมาชิกในครอบครัวนะน้ำเสียงมีปัญหาเวลาพูดเหมือนสั่งเวลาสั่งเหมือนจิกหัวใช้นะครับ
ใช่ใช่คุณหมอฮะ
ไม่ได้พูดถึง
เวลาเวลาพูดเหมือนสั่ง
สั่ง
ฮะ
เวลาพูดเหมือนสั่ง
เวลาสั่ง
เวลาสั่งเหมือนจิกหัวใช้
ครับวจีพิฆาตน้ำเสียงกระชากวิญญาณนะครับ
ครับคุณหมอประจำมาจากละครเรื่องอะไรครับเนี่ย
อย่างนี้นะฮะถ้าเครียดอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยร่างกายของเราก็จะแผ่รังสีอำมหิตขึ้นมาโดยรอบเลย
ครับ
อ
ครับ
ื
เราก็
ม
ทำไมมันน่ากลัวอย่างนั้น
จะกลายเป็นแหล่งกำเนิดความเครียดในที่ทำงานแล้วก็ในครอบครัว
ผมว่าปล่อยยอดมนุษย์ออกมาเลยดีกว่าครับพี่
ครับ
แต่แต่นี่พูดจริงเลยนะเนี่ยฮะ
ใช่ใช่
อันนี้คุณหมอพูดนี่ขำนะแต่
ค่ะ
ใช่
ฟังแล้วเป็นเรื่องจริงนะ
คุณหมอพยายามพูดให้เห็นภาพขึ้นมาค่ะ
บางคนเครียดไม่รู้ตัวแต่น้ำเสียงเนี่ยมันมีปัญหาซึ่งคนรอบข้างเนี่ยจะรู้แล้วว่าเธอแบบเธอเครียดแหละแต่คนคนที่เครียดจะไม่รู้
ค่ะ อืม
ไม่รู้ตัวโอ้โหอันนี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าเครียดไม่รู้ตัว
ตัว ครับ ใช่ครับ
แล้วสาเหตุของความเครียดเนี่ยค่ะคุณหมอ
โอ้เยอะแยะเลยครับ
เยอะมากเลย
ครับ
เด็กๆเครียดได้ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ได้ได้
เด็กๆนะ
ค่ะ
ได้
คนแก่ๆเครียดได้ไหมครับ
ได้
อืม
อ่า
ได้
ได้เด็กๆเนี่ยเครียดเรื่องอะไรครับถ้าวัยเรียนนะวัยวัยวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีสองเรื่องนะคือเรื่องการเรียนการสอบอันที่สองก็คือเรื่องของความรักผิดหวังในเรื่องการสอบผิดหวังในเรื่องความรักจะไม่ง่ายครับสอบตกแล้วอกหักสองเรื่องนี้ทำให้วัยรุ่นฆ่าตัวตายได้
ค่ะ
อืม
ครับคราวนี้ถ้าจบการศึกษาแล้วเข้าสู่วัยทำงานก็จะเครียดเรื่องอะไรครับเรื่องหน้าที่การงาน
ค่ะ
ครับ
ปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับรายได้ไม่พอรายจ่าย
อืม อืม
ครับ
นะตำแหน่งหน้าที่การงาน
ครับ
นะครับคนโสดก็เครียดแบบคนโสดถ้าแต่งงานแล้วหายเครียดไหมครับ
อืม
ไม่หายอ่ะ
ไม่หายใช่ไหมฮะ
หายเป็นห่วงห่วง เป็นครั้งคราว คราวเป็นครั้งคราวจะติ๊กข้อครั้งคราว
ครับ ครับบางคนนะเป็นโสดเนี่ยตั้งใจแบบโหนึกว่าถ้าฉันแต่งงานแล้วฉันคงจะมีความสุขฮะนึกว่าจะได้เจอสวงสวรรค์ดันเป็นแค่นรกเปลี่ยนขุม
จะหายเครียด
ยกระดับเอออันนี้มันขุมไหน
คุณหมอครับ ผมผมขออนุญาตขอดูใบรับรองแพทย์นะครับผม
ฟัง
พี่จะบอกว่าแกดูฟังไม่น่าเชื่อถือเหรอฮะ
ว่า เชื่อถือเชื่อถือได้แต่
คือชัก
ฟัง
แต่ทำให้เรา
ชักไม่
ดูคลาย
คลายเครียด
แน่ใจ
เครียด
ได้
แล้วนะ
ไงคะฟังแล้วทำให้เรา
เขาหายเครียด
ฟัง
ช่วยคลาย
ได้
แล้วคลาย
เครียด
บางทีตอนคบกันเป็นแฟนนี่มีความสุขเนาะ
เครียด ใช
ครับ
ตอ่นคบก็คิดว่าเป็นเนื้อคู่พออยู่ถึงว่ามันเป็นเนื้องอกนะ ตอนนี้รู้หรือยังฮะรู้หรือยังฮะ
ขอจดไม่ได้
หมอ
ทีแรกเป็นเนื้อคู่
โอ้โหมาก
แล้ว
หมอคะ
ทีแรกมันเป็นเนื้อคู่อยู่กันไปเป็นเนื้องอก
พออยู่ เนื้องอกนะฮะ
เออเพลินครับ
อืม
อันนี้ก็
เพลิน
เจอเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนโสด
โอ้โห
อืม
ก็ทุกแบบคนโสดคนแต่งงานแล้วก็ทุกแบบคนแต่งงานแล้วคนยัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่มีลูกก็ทุกแบบไม่มีลูกมีลูก
อ่า
อืม
แล้วก็ยังไม่พ้นทุกข์
ค่ะ
อืม
นะฮะบางคนนะโอ้โหมีปัญหาหนี้สินเยอะแยะมากมายแต่ทำไมใจเขาไม่เป็นทุกข์
อืม
เขาแก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญาแต่บางคนนะปัญหามีอยู่นิดเดียวฮะแต่เครียดเหลือเกิน
อืม
เพราะฉะนั้นผมสังเกตว่าถ้าสมมติปัญหามันมีอยู่สิบหน่วย
ค่ะ
ครับ
แล้วใจเราเนี่ยปล่อยวางได้เนี่ยมันเหมือน
ครับ
อืม
เอาสิบไปหารสิบหารสิบเหลือแค่หนึ่งปัญหามีอยู่สิบเราทุกข์แค่หนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าปัญหามีอยู่สิบแล้วใจเราไปฟุ้งซ่านไปปรุงแต่งไปหมกมุ่นกับมันมากมันเหมือนกับคูณสิบแล้วเราก็ทุกข์ซะหนึ่งร้อย
ค่ะ
โอ้โห
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นจะไม่ง่ายครับถ้าปล่อยวางเนี่ยเป็นตัวหารแต่ถ้าฟุ้งซ่านเป็นตัวคูณ
อืม
โอ้โหอีกแล้วค่ะปล่อยวางเป็นตัวหาร
อือหือ
สำนวนสำนวนนะ
ฟุ้งซ่านเป็นตัวคูณ
ค่ะ
แล้วแล้วเมื่อสักครู่คุณหมอดูละครแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะคุณดวงพร
คุณดวงพรเนี่ยสาเหตุของความเครียดเนี่ยก็คือเรื่องที่มีความเจ็บป่วยเรื่องเรื่องกราม
ค่ะ ค่ะ
นะกรามค้างกรามเจ็บอะไรต่างๆซึ่งพอมันเรื้อรังรักษาไม่หายเนี่ยแกก็ไปหมกมุ่นไปจดจ่อจมจ่อมอยู่กับความทุกข์นั้นจนจนในที่สุดก็ก็เครียดมากขึ้น
ค่ะ อืม
การปวดที่ตรงกล้าม
ค่ะ
ตรงขากรรไกรเนี่ยมันจะเป็นการปวดร้าวไปที่ด้านหลัง
ครับ
ค่ะ
ได้นะครับอันที่สองคือการปวดปุ๊บทำให้เครียดความเครียดเนี่ยทำให้ระบบประสาทตึงเครียดทำงานคราวนี้ก็จะมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ
ก็จะยิ่งปวดเข้าไป
ครับ
ที่จะเจอบ่อยมากคือกล้ามเนื้อที่ตรงหน้าผากขมับท้ายทอยแล้วก็ต้นคอหัวไหล่
ใหญ่ค่ะ ค่ะ
บริเวณตรงนี้นะครับส่วนใหญ่เวลาเครียดนะ
ค่ะ เวลาเครียดจะมีอาการบริเวณนี้ทั้งหมด
อ่า หรือบางคนเนี่ยเครียดลงกระเพาะเคย
ค่ะ อืมเคย
นั่นนะอันนี้ฮะ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
อ่า
ยังไงฮะ
ค่ะ
คือกรดเนี่ยเวลาเราเครียดเนี่ยกรดมันจะหลั่งในกระเพาะอาหารมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วบางคนก็กรดย้อนขึ้นมาแล้วทำให้มีอาการเลอเปรี้ยวเลออาเจียน
ย้อนขึ้นมา อาเจียน
อืม
ได้เครียดมากๆนี่บางคนถึงขนาดอาเจียนได้เลย
อืม
อืม
นะครับ
อืม
เอาละครับผม
เครียดมากๆก็เซ็กเสื่อมได้นะครับ
ไม่เครียด
อาจารย์สรุปนิดนึงสรุปแล้วก็คือความเครียดทางออกที่ดีสุดก็คือการปล่อยวางอยู่ที่อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเรา
แล้วเทคนิคไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตจะทำให้เราไม่จดจ่อไม่หมกมุ่นอยู่กับ
ครับ
ค่ะ
ความเครียดมากนะผมนะครับจะเรียกคำว่าปัญหาและอุปสรรคเนี่ยผมตั้งชื่อมันใหม่ผมเรียกมันว่าเรื่องท้าทายของชีวิต
อือหื
อื
อ
ม
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเจอปัญหาเจออะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมกำลังเล่นเกมชีวิตเพราะฉะนั้นแทนที่ผมจะไป
ครับ
เหมือนคิดในแง่บวก
เครียดกับมันนะ
ครับ
ผมจะรู้สึกสนุกกับการแก้ปัญหา
นะคะ
ครับ
ชีวิต
พอพอเราเรารับปัญหาคนฟังเยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนเหมือนเจ้านายอย่างเงี้ย ลูกน้องมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เหมือนหมอเนี่ยใครก็มาเล่าเรื่องนี้คุณหมอมีเครียดบ้างไหมครับ
ฮะ เออผมอาจจะรู้สึกว่าตึงในลักษณะว่าโอ้โหฟังปัญหาคนอื่นมาเยอะแต่ผมจะไม่เก็บเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเอง
อ๋อ
อืม
และพอผมทำงานนานๆเนี่ยผมจะให้รางวัลตัวเอง
ค่ะ
ตอนแค่เสร็จผมก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินไปดู
ครับ
อื
หนังสักเรื่องหนึ่ง
ม
ครับ
ให้รางวัลตัวเองผมจะเข้าบ้านด้วยภาวะที่เราไม่เหนื่อย
ค่ะ
ครับ
และไม่หิว
ครับ
เพราะว่าถ้าเหนื่อยและหิวเข้าบ้านเราจะมีน้ำเสียงกับภรรยาเรา
อืม
คุณหมอทำแบบนี้ทุกครั้งเพราะว่าคุณหมอเป็นโรคจิตแล้วล่ะ
ใช่ นี่เป็นจิตแพทย์ของจิตแพทย์
อ๋อครับผม
ผมผมหันหน้าไปทางนี้ผมรู้สึกเครียดผมหันหน้ามาทางนี้ดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ก็คุณหมอก็คุณหมอทำทุกครั้งเลยอ่ะเวลาเครียด
เออช่วยช่วยสลับด้านกันหน่อยได้ไหมครับ ฮะเพื่อเพื่อสุขภาพจิตของผมนะ
โอ้วันนี้ผมว่าเป็นโรคที่เหมาะเหมาะกับสถานการณ์เหมาะกับ
ครับ
ค่ะ
ความเครียดของของคนไทยอย่างมากๆนะฮะต่
ใช
ครับ
อนนี้เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูผลตรวจนะครับทั้งห้าท่านเดี๋ยวจะเข้าคำถามนะแต่ละท่านมีปัญหาอะไรเดี๋ยวถามคุณหมอนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ผลออกมาเป็นยังไงเชิญครับคุณหมอครับ
เอ่อขออธิบายทั้งห้าคนเลยเรียงลำดับเลยนะครับอย่างน้องนัทเนี่ยคะแนนน้อยที่สุดเลย
เชิญครับ ครับ ครับ
นะความเครียดของเขาอยู่ในระดับที่เรียกว่าเหมือนปกติทั่วๆไป
เขากรอกไม่ครบหรือเปล่าคะ
ร้อนร้อนครบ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 
ผมคิดว่าของน้องนัทนี่ความเครียดอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
ค่ะ
เอาคะแนน
เต็มหกสิบเนี่ยนะครับของน้องนัทเนี่ยได้คะแนนสิบสี่นะครับได้คะแนนสิบสี่ตอนนี้หน้าที่การงานเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นได้รับความนิยม
ค่ะ
ก็ยังก็ยังเครียดอยู่นะครับเรื่องงาน
จากน้องๆแต่เป็นเป็นความเครียดที่ปกติอันนี้
เครียดเรื่องงาน
ปกติ
ไม่ต้องพบจิตแพทย์ไม่ต้องทำอะไรครับ
พบหมอดูดีกว่าค่ะน้อง
คือผู้หญิงเนี่ยเขาจะไปหาหมอดูผู้ชายเขาจะไปหาหมอนวดนะฮะ
ผมชอบหมอ
แต่ก็หมอเหมือนกัน
แหมผู้ชายกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ผมชอบหมอมากเลย หมอพูดถูกใจผมมากเลย
แต่ผมชอบหมอมากเลย
คุณหมอไหวไหมเนี่ย
ฮะเอาไว้ฮะแต่ผมต้องหันมาทางด้านนี้บ่อยๆนะฮะ
นะครับผมครับ
ของคุณท็อปเนี่ย
ค่ะ
คะแนนเขาสิบหกคะแนนอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ครับ อยู่
แต่
อ๋อ
นะฮะ
ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณท็อปเนี่ยผมคิดว่าชีวิตเขามีเรื่องเครียดเยอะแต่คุณท็อปเป็นคนที่หนึ่งปล่อยวางไม่เก็บอะไรไว้นานและที่สำคัญ
โอ้
เละเลยค่ะที่บ้านอะไรนะคะ
มีอารมณ์ขัน มีอารมณ์ขันเอก
เอออารมณ์ขัน
อ๋อ
เอกเอกเนี่ยทั้งวัน นะครับตรงนี้ทำให้เขาไม่ค่อยเป็นทุกข์
ทุกคน
ค่ะ
นะครับ
ปล่อยวางรอดไป
อ่า
อ่าต่อไปครับ
นะครับคุณใหม่นะครับคุณใหม่นี่เครียดเครียดเล็กน้อยนะครับคะแนนเพียงแค่ยี่สิบสี่คะแนนเต็มหกสิบแต่ว่าเครียดน้อยของคุณใหม่เนี่ยผมคิดว่าต้องดูเรื่องของการนอนเป็นหลักเพราะตอนนี้ปัญหาคือเรื่องของการนอนหลับ
คุณใหม่ครับ อืม อืม ครับ
นะถ้านอนหลับได้ดีเนี่ยเอ่อเรื่องอื่นจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะดูเรื่องสุขอนามัยในการนอนการใช้ยาเท่าที่จำเป็นก็พอ
อืม ครับ
นะครับดีเจเชาเชานี่ดูแล้วเหมือนกับไม่น่าจะเครียดนะ
เออดูก็เป็นคนสนุก
ครับของเชาเชานี่มันกี่เท่าไหร่อะฮะ
อืม
ยี่สิบหกคะแนนครับยี่สิบหก
ก็ไม่เยอะนะ
ปานกลางปานกลาง
เครียดปานกลางครับ
ค่ะ
อยู่
เครียดปานกลาง
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าของคุณเชาเชาเนี่ยเขาจะไม่ได้เครียดแบบเป็นเรื่องของความทุกข์ใจกลุ้มใจ
ครับ
แต่เป็นความเครียดในลักษณะของเอ่อทำงานเยอะแล้วงานเนี่ยเป็นลักษณะว่าจะต้องแบบเป็นเป็นตารางเวลา
อืม
ใช่ครับ
ต้องเข้ารายการรายการสดใช่ไหมทุกอย่างมันจะต้องเร่งรีบอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เอ่อ
ความรับผิดชอบ
ระบบประสาทเขาทำงานเยอะเป็นความเครียดของระบบประสาทแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อที่เกร็งเนี่ยถ้านั่งนะครับเวลาทำงานเนี่ยอย่านั่งห่อไหล่
ครับ โอ
อ่าให้ให้นั่งเนี่ยยืดตัวให้ตรงนะครับแล้ว
้วิธีแก้
ครับแล้วอาจจะฝึกเรื่องของการนวดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองก็ได้ครับ
อาต่อ
อืม
ยังไงครับคุณหมอ
ใช้ใช้มือขวานะครับนวดกล้ามเนื้อข้างซ้าย
อืม
ครับแล้วก็นวดไปทั้งกดเป็นจุดๆไปที่หัวไหล่แล้วก็
เออ รู้สึกดีนะฮะ
ต้นแขนนะครับแล้วก็ใช้
ครับ
อืม
มือด้านซ้ายกด
ครับ
กดนวดไปที่กล้ามเนื้อต้นคอแล้วก็หัวไหล่ข้างขวา
ค่ะ
อืม
แล้วก็นวดนวดต้นคอนี้นะครับ
ครับ
อ่าฮะใช้ใช้นิ้วโป้งนะครับ
นี่นะฮะอย่างนี้นะฮะคุณหมอฮะชี้งี้นี่ฮะ
กดต้นคอ ใช่ครับ อ่ากดเป็นจุดๆฮะไล่ไปเรื่อยๆจากบนลงล่างนะครับ
อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็นวดขมับครับขมับสองข้างแล้วก็คลึงโดยรอบอย่างนี้ครับ
อืม
ผมทำบ่อยมากเลยครับคุณหมอ
อ่าเพราะว่ากล้ามเนื้อของของคุณชาวชาวนี่จะเกร็งบ่อยเพราะฉะนั้นคุณชาวชาวนี่ต้องพักผ่อนเยอะๆ
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็เวลาเปลี่ยนจากการงานปุ๊บต้องกลับเข้าสู่ความสงบนะครับ
กลัวจัง
ถึงของคุณนุกสินใจนะครับ
กลัวจัง
อันดับที่หนึ่ง
ของพี่นกแปดสิบห้า
อันดับที่หนึ่งนะครับ
ทะลุหกสิบไปแล้วครับ
คุณนกสินใจได้คะแนนยี่สิบเก้าคะแนนนะครับยี่สิบเก้า
ก็ไม่เยอะนะพี่
อืม
คะแนน
ปานกลาง
ก็เครียดปาน
ปาน
อยู่
กลาง
กลาง
ระหว่างปานกลางกับ
อยู่
ครับคือ
มาก
อีกนิดนึง
ค่อนข้างปริ่มๆขนาดเกือบจะเครียดมากแล้ว
อยู่ตรงขอบพอดี
ครับ
เป็น
ค่ะ
ความเครียดเนี่ยเท่าที่ดูอาการเนี่ยเป็นลักษณะของมีอะไรในใจเยอะ
คุณหมอครับเมื่อสักครู่คุณสินใจบอกว่าการที่ได้แสดงละครได้กรี๊ดได้
นะครับ อือฮึอือฮึ
อืม
ร้องไห้ได้อะไรเหมือนก็เหมือนเป็นการระบายและเป็นวิธี
เป็นวิธีการระบายถูกต้องใช้ได้ดีครับ
อ๋อ
นะบางคนโกรธเลยจัดๆก็ไปขับรถแข่งอย่างเงี้ยนะฮะหรืออาจจะเป็นบางคนอาจจะไปเล่นดนตรีให้มีกิจกรรมที่ใช้ใช้ตากับใช้มือนะเพราะถ้าตากับมือเราไม่ได้ใช้เนี่ยสมองเราก็ปรุงแต่งไม่อยู่กับ
อืม
อืม
เรื่องอดีตก็ไปเรื่องอนาคตนะใจเราจะไม่อยู่กับปัจจุบัน
อ๋อ
แล้วแค่ไหนถึงจะ
ครับ
เชิญครับ
ต้องไปหาแพทย์อะคะ
ค่ะ
ฮะ
แค่ไหนถึงจะพบแพทย์แค่ไหนถึงจะ
ผมชอบคำถามนี้แค่
ครับ
เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ไหนครับถึงจะต้องไปหาหมอหาจิตแพทย์ครับ
อาการของคุณนกนี่ไม่ต้องไม่ไม่ถึงระดับที่จะต้องพบจิตแพทย์นะครับแต่ความสวยของคุณนกเนี่ยน่าจะเจอสักทีหนึ่งนะ
ครับ ผมว่าไปหาหมอดีกว่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาคุณนกเอง จากที่เรามีอาการต่างๆเยอะแยะมากมายโดย
ความเครียด
ค่ะ
เฉพาะแบบอดนอนนอนไม่
ครับ
อืม
พอเนี่ยจะทำให้ความเครียดเยอะขึ้น
อืม
เจ็บปวดตามร่างกาย
ค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นโรคกระเพาะนะครับหรือว่าเรามีปัญหาความสัมพันธ์ทะเลาะเบาะแว้งกับกับสามีกับลูกๆกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายกับลูกน้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อันเนี้ยอย่างเนี้ยอาจจะต้องพบกับจิตแพทย์ก็
รุนแรง อ๋อ
อืม
คือระดับที่คะแนนอยู่ในช่วง สามสิบถึงหกสิบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
พฤติกรรมที่ไม่เคยแสดงออกไม่เคยเป็นก็เป็น
ครับ
นะทะเลาะเลิกกันอะไรต่อมีอะไรอันนี้ชัดเจนเลยว่าต้องต้องต้องไป
ใช่บางทีเป็นอารมณ์ชั่ววูบซึ่งเกิดจากความเครียดที่สะสมนะครับ
อ่า ครับผมอันนี้อันนี้ต้องไปพบจิตแพทย์
ค่ะ
ครับ
นะครับผมเอาละครับเรียบร้อยนะครับในเรื่องของโรคเครียดวันนี้นะครับผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วก็แขกรับเชิญทั้งห้าท่านอย่างมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใกล้ตัวอย่างมากครับความเครียดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับผม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
คุณหมอค่ะ
เราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งห้าท่านของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะสุขภาพจิตนั้นสัมพันธ์กับสุขภาพกายนะคะ ถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดีเราก็จะมีสุขภาพกายที่ดีเช่นกัน ฉะนั้นอย่าละเลยนะคะ เรื่องเครียดนี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ มีอะไรก็หัดปล่อยวางซะบ้างอย่างที่คุณหมอบอกนะคะค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราใหม่
สี่ทุ่มโมเดิร์นไนน์ทีวีครับกับอโลคาปาร์ตี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ